ครับผมก็ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ครับก็เช่นเคยครับ พบกับคุณครูสลาตันแสนดีครับใน รายวิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ รหัสรายวิชา สค ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ต่อจาก อี พี แรกนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็มา เรียนรู้กันต่อครับเกี่ยวกับ อาชญากรรมนะครับในรูปแบบต่างๆครับบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องนะครับการป้องกันตนเอง จากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะครับว่า มีวิธีการป้องกันตนเอง จากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาดูครับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็ข้อหนึ่งครับ ผู้เรียนนะครับรู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ได้ครับ ข้อที่สองครับผู้เรียนสามารถ แยกความแตกต่างของสื่อออนไลน์ ที่เป็นจริงแล้วก็ที่ ปลอมได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สาม ผู้เรียนรู้จักวิธีการป้องกัน การถูกหลอกจากช่องทางต่างๆบนโลกออนไลน์ได้ครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์สามข้อนะครับ มาดู เรื่องที่หนึ่งครับรูปแบบ การเกิดการคุกคามทางเพศนะครับ ปัจจุบันนะครับการคุกคามทางเพศ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่ถูกคุกคามนะครับผู้ชายก็อาจถูกคุกคามนะครับทางเพศ บนโลกออนไลน์ได้ครับ ซึ่งในทางกฎหมายนะครับสามารถนำข้อมูลหลักฐานเข้าร้องทุกข์นะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินทางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับถึงแม้ว่า ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่มีตัวบทกฎหมายที่กำหนด บทลงโทษกับผู้กระทำผิด เรื่องคุกคามทางเพศในสังคมออนไลน์ ไว้เป็นการเฉพาะ แต่พฤติกรรมนะครับของผู้กระทำผิดนะครับอาจมีความผิดตามกฎหมาย เป็นรายกรณีได้นะครับ ดังนี้นะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สิบสี่ อนุ สี่ นะครับ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นนะครับประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้นะครับต้อง ระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับในข้อหานี้นะครับ ต่อมาครับ ประมวลกฎหมายอาญานะครับผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผู้ใด กระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นนะครับอันเป็นการรังแก ข่มเหงคุกคาม หรือกระทำให้ได้รับความอับอายนะครับหรือเดือด ร้อนรำคาญ ต้องระวังโทษจำคุกไม่ เกิน ต้องระวังโทษปรับนะครับขอประทานอภัยด้วยครับต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ หากพบเบาะแสการกระทำผิดหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับลักษณะ ของการว่าจะถูกคุกคุกคามทางเพศหรือไม่นะครับสามารถแจ้งไปที่ คอลเซ็นเตอร์นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่า หนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดเวลานะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับของการ คุกคามทางเพศออนไลน์นะครับก็มีความผิดนะครับเข้าพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะครับ ครับต่อมาครับเรื่องผลกระทบที่เกิดจากการคุกคามทางเพศนะครับก็ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เราทุกคนนะครับชอบที่จะใช้เวลากับสื่อออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับอย่างเช่น พวก Facebook นะครับพวก TikTok นะครับ Instagram นะครับ Twitter หรือว่า จะเป็นทาง YouTube นะครับหรือว่าบริการอื่นๆนะครับที่ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ เราหลายคนนะครับยังใช้สื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้นะครับสำหรับการทำงานอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ เป็นอาชีพได้นะครับในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์นะครับหรือว่า ใช้ในการตัดต่อ เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็น ให้ข้อคิด แก่ประชาชนนะครับแก่กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะได้รับยอดวิวนะครับกก็คือสิ่งเหล่านี้ครับก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะครับในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ถ้ากรณีครับมีสิ่งเหล่านี้นะครับที่ มีอันตรายนะครับแอบแฝงมานะครับ ผู้ประสงค์ร้ายนะครับสามารถใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับเพื่อ ค้นหาข้อมูลส่วนตัวนะครับ ของ พวกเรานะครับของนักศึกษาหรือว่าของคุณครูนะครับได้นะครับทุกคนนะครับที่บันทึกข้อมูลในฐานระบบข้อมูลออนไลน์นะครับแล้วก็ทำการส่งโปรแกรม นะครับ ต่างๆนะครับมา ให้ ให้ติดตั้งนะครับหรือว่าอาจจะถูก กลั่นแกล้งนะครับบนอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านสื่อสังคม ออนไลน์นะครับซึ่งสามารถ ทำลายชื่อเสียงนะครับทำลายอาชีพนะครับแล้วก็ชีวิต ของพวกเราได้เลยนะครับอันนี้ก็ มีงานวิจัยของ คุณสันสิรินะครับสิริ สันตคุปนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ ยก งานวิจัยของท่านมา เป็นตัวอย่างนะครับในครั้งนี้ด้วยครับสำหรับเครือข่ายสังคมออนไลน์นั้นนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ โปรแกรมประสงค์ร้ายต่างๆสามารถเข้าถึงได้ อย่างรวดเร็วครับในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์พกพา ต่างๆอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับ iPad เป็นต้นนะครับหาก เรา นั้นนะครับกำลังใช้สื่อสังคมออนไลน์ก็ควรจะอัปเดตโปรแกรมนะครับป้องกันไวรัสที่มีความทันสมัยอยู่นะครับตลอดเวลา เราก็สามารถอัปเดต ตัวโทรศัพท์ปัจจุบันโทรศัพท์ แล้วก็ คอมโน้ตบุ๊กปัจจุบันนะครับก็ มีตัวอัปเดตตัวไวรัสมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับเราก็ต้องหมั่นนะครับอัปเดต ตัวสแกนไวรัสเรื่อยๆนะครับ เครื่องมือเฉพาะสำหรับเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับที่มี การใช้ตัวกรองนะครับพิเศษนะครับที่ช่วย ในการค้นหาและก็หยุดการโจมตีที่มีต่อเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับในปัจจุบันนะครับก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับที่ อาจเกิดขึ้นนะครับรวมทั้ง ให้เรานะครับหลีกเลี่ยงการใช้โปรแกรม ที่ไม่ผ่านการ รับประกันนะครับจากผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์นะครับเพราะอาจมี โปรแกรมนะครับ ที่แอบแฝงมานะครับโปรแกรมที่ประสงค์ร้ายที่แอบแฝงมาในตัวของ ตัวโปรแกรมนะครับลักลอบเข้ามานะครับเป็น คล้ายๆว่าจะเข้ามาทำการขโมยข้อมูลที่สำคัญของ ของเราไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปทำ ใช้ไปทำในกิจการอย่างอื่นที่ ไม่ดีนะครับก็จะทำให้เราเสียหายในตรงนี้ได้นะครับ ครับสำหรับสื่อสังคมออนไลน์นะครับมีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้า ข้อมูลนะครับที่เป็นการศึกษาข่าวสารที่รวดเร็วนะครับสามารถปัจจุบันนี้ก็ สามารถ อ่านข่าวนะครับได้จาก ทาง ออนไลน์นะครับซะส่วนมากนะครับก็พวกหนังสือพิมพ์พวกกระดาษพวกอะไรก็ ไม่ไม่ค่อยมีให้เห็นในยุคปัจจุบันแล้วนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น ข่าวออนไลน์ซะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นข่าวทาง YouTube นะครับซะมากกว่าที่เข้าถึงเร็วนะครับของกับประชาชนนะครับ ผลเสียนะครับที่เกิดจากนะครับสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับที่เราพบอย่าง มากนะครับแล้วก็กว้างขวางนะครับก็คือ ข่าวสารเกี่ยวกับ วัยรุ่นนะครับเสียชีวิตจากการทะเลาะวิวาทนะครับกันในโซเชียลนะครับจน ลุกลามนะครับเป็นเหตุใหญ่โตนะครับเพราะว่าการติดต่อสื่อสารในโลกปัจจุบันนี้ก็ ก็เป็นการสื่อสารที่รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียล มีทุกพื้นที่นะครับใน ทั่วโลกนะนะครับ การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ใดก็สามารถสื่อสารกันได้ เพราะฉะนั้นครับ เวลามีการเสียดสีกันทางสื่อโซเชียลนะครับ สังคมออนไลน์นะครับ ก็ จะทำให้สืบหากันได้ง่าย แล้วก็ มีการก่ออาชญากรรมต่างๆมากมายนะครับ ใน โดยใช้สื่อออนไลน์นะครับ ครับก็สื่อออนไลน์ก็ที่เราจะโพสต์เราจะ โพสต์หรือว่าจะแชร์อะไรนะครับ เราก็ต้องดูด้วยครับว่า สิ่งที่เราโพสต์นะครับ ไป กระทบกระเทือนสิทธิ์ของคนอื่น หรือว่าสิ่งที่เราแชร์ไปเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ เพราะเราอาจจะโดนพรบคอมพิวเตอร์ได้นะครับเป็นช่วยแชร์แล้วก็ สร้างข่าวที่ไม่เป็นความจริงนะครับ จากเหตุผลข้างต้นนะครับทำให้ต้องศึกษานะครับใน ภัยคุกคาม ในประเภทต่างๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ ที่ส่งผลต่อผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับ แล้วก็ ทราบถึงสื่อ ที่ที่ที่เป็นภัยนะครับ ที่มากับโลกออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะนำมาหาแนวทาง คิดประกอบการศึกษาเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขนะครับ ในโลกปัจจุบันนะครับ สำหรับ การนำเสนอสื่อนะครับที่ เป็นการศึกษาค้นคว้าหรือว่าที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่นก็อันนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าถ้า การนำเสนอสื่อที่ เป็น เป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นก็ให้ละเว้นไว้นะครับ ก็กระทำแต่ ในในกรอบนะครับที่กฎหมายกำหนดแล้วกันครับ จากก็จากข้อความที่กล่าวมานะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะเห็นว่าภัยคุกคามนะครับทางโลกออนไลน์นะครับ สร้างผลกระทบต่อผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ อย่างเรานะครับ แบบ ถือว่ายุคปัจจุบันนี้ก็กว้างขวางนะครับ เพราะว่าสื่อโซเชียลในปัจจุบันนี้เป็นสื่อที่ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ เข้าเข้าถึงได้ง่ายนะครับของ ทุกคนแล้วก็ทุกหมู่เหล่านะครับ ก็ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใน ยุคปัจจุบันเราก็ต้องศึกษาข้อมูลต่างๆให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนที่จะหลงเชื่อนะครับว่า คนที่เข้ามา หาผลประโยชน์กับเราเป็น มิจฉาชีพหรือไม่ หรือว่า เป็น ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ต้องสืบ หาข้อมูล ทั่วไปแล้วก็ที่เป็นปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะว่า มิจฉาชีพในปัจจุบันนี้มาในรูปแบบต่างๆมากมายครับ สำหรับต่อมาครับเราก็จะมาดู ห้า วิธีนะครับ ป้องกันภัยคุกคามทางออนไลน์นะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับ ก็ ต้องไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ไม่บอกนะครับ ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญบนโลกออนไลน์นะครับ ก็ตัวอย่างเช่นเลขบัตรประชาชน บัญชีธนาคาร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ดาวน์โหลด ข้อที่สองก็คือไม่ดาวน์โหลดแอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ อาจจะมาในรูปแบบข้อความนะครับ ที่เป็น ลิงก์หรือว่าที่เป็นข้อความที่ ดีใจด้วยท่านได้รางวัลท่านถูกรางวัลประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นการหลอกให้หลงเชื่อ แล้วก็ให้เราไปโหลดไปโหลดแอป แล้วก็ไปติดตั้งแอปนะครับ ก็ ที่ปัจจุบันที่เห็นก็จะมีพวกแอปดูดเงินนะครับ ออกจากบัญชีธนาคารด้วยนะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ และข้อที่สามครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะครับ ทำธุรกรรมทางการเงินครับ เพราะว่าตัวนี้ก็สำคัญครับ เราอาจจะ มิจฉาชีพครับ อาจจะไปวางตัวสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ที่เขาตั้ง ระบบนะครับ ไว้คอยดูดข้อมูล ส่วนตัวของเราทั้งบัญชีธนาคารทั้ง เลข สิบสาม หลักนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาจจะ ดูดเงินในบัญชีธนาคารเราไปจนเกลี้ยงก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ตั้งรหัสผ่าน ให้คาดเดาได้ยากนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะระยะนะครับ ก็อาจจะหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งหรือว่าสามเดือนสองเดือนสามเดือนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในการเปลี่ยนรหัสเพื่อ ป้องกันไม่ให้เข้า ถึง บัญชี ของท่านได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับ ออกจากระบบทุกครั้งนะครับ เมื่อเลิกใช้งานนะครับ โดยเฉพาะ เครื่องที่ใช้งานเป็นสาธารณะครับ อาจจะเป็นองค์กรหรือว่าหน่วยงานนะครับ ท่านก็ ใช้รหัส ของตัวท่านอาจจะมากกว่า สิบ ตัวนะครับ เพื่อการคาดเดายากนะครับ แล้วก็ล็อกเอาออกทุกครั้งนะครับ ที่ หยุดใช้บริการนะครับ ครับ ก็ต่อมาครับ เรื่องการป้องกันตนเองจากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ครับ เรามารู้จักวิธีการป้องกันตนเองนะครับ จากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ครับ ว่ามีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ วิธีป้องกันตัวเองในโลกออนไลน์นะครับ อาชญากรรม ทางไซเบอร์ ในระดับบุคคลองค์กร แล้วก็รัฐบาลนะครับ ในช่วงที่การทำงานนะครับ การเรียนหรือว่าการทำธุรกรรม และอะไรหลายๆอย่างนะครับ นั้น ก็ต้องพึ่ง พิงต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มออนไลน์ไปเสียหมดนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ สังเกตว่าจะลดใช้กระดาษแล้วก็มาพึ่งพาแพลตฟอร์มออนไลน์ มากนะครับในยุคปัจจุบันนะครับแบบนี้ก็อาจทำให้หลายๆคนนะครับเกิดความรู้สึกระแวงนะครับแล้วก็กังวลกังวลว่านะครับข้อมูลความลับนะครับสำคัญต่างๆของตนเองจะรั่วไหลออกไปหรืออาจโดนแฮกเกอร์นะครับ ผู้ไม่หวังดีนะครับในโลกออนไลน์นะครับอาจจะ มาหลอกเงินนะครับหรือว่าเอาข้อมูล สำคัญของเราไป ขายให้กับบุคคลอื่นนะครับที่เป็น อาทิเช่นเอาข้อมูลไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่มีข้อมูลแล้วก็โทรมาหา เราได้นะครับและที่เลวร้ายไปกว่านั้นครับคือการแพร่กระจายนะครับ มัลแวร์นะครับอย่างเช่นพวก ไวรัสหรือว่า มัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับต่างๆสู่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเรานะครับจน ทำให้เกิดความเสียหาย มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์เราใช้งานไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือว่าขององค์กรนะครับอันนี้ก็น่ากลัวนะครับและจากผลสำรวจนะครับ Google นะครับก็พบว่านะครับในช่วงปีคศนะครับ สองพัน ยี่สิบ นะครับหรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ผ่านมานะครับก็มีการ เพิ่มขึ้นของเว็บไซต์นะครับ Phishing นะครับ สูงถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการเกิดอาชญากรรมทางไซเบอร์ สูงขึ้นตามมาด้วยนะครับทำให้ผู้ที่ไม่คุ้นชินกับระบบออนไลน์นะครับอาจตกเป็นเป้าหมายของ พวกมิจฉาชีพหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีได้นะครับ ดังนั้นนะครับหากเราทราบวิธีป้องกันการโจมตีนะครับออนไลน์หรืออาชญากรรมเหล่านี้ครับในระดับหนึ่งก็น่าจะช่วยให้ เราสบายใจมากขึ้นและสามารถเล่นโซเชียลหรือว่าทำงานได้อย่าง ไร้กังวลครับแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะ แค่ตัวเราเท่านั้นนะครับที่ต้องระมัดระวังตัวนะครับเพราะว่าองค์กรที่เราทำงานด้วยนะครับแล้วก็หน่วยงานทางภาครัฐต่างๆนะครับเองก็ควร ที่จะมีส่วนร่วมนะครับในการดูแลความปลอดภัยนะครับจากภัยคุกคามทางออนไลน์เหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ การป้องกัน ระดับบุคคลนะครับแน่นอนครับว่าอันดับแรกนะครับสิ่งที่ ต้องทำก็คือการ เริ่มต้นที่ตนเองอย่าง ที่หลายๆคนบอกไว้ครับซึ่ง การป้องกันนะครับการโจมตีจากแฮกเกอร์ต่างๆของตัวเรานั้นก็ได้แก่นะครับก็คือหนึ่งนะครับอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับเพราะว่า ซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานนั้นนะครับ เมื่อมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตก็มักจะเป็นการแก้บั๊กนะครับ และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้มากขึ้นนะครับทำให้นอกจากจะสามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆได้แล้วนะครับ ก็ยังเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าใช้งานให้มากขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่สองครับใช้โปรแกรม แอนตี้ไวรัสนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับ เชื่อว่า หลายๆคนก็น่าจะใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัส กันอยู่แล้วนะครับ ทั้งโปรแกรมที่ติดมากับเครื่องนะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมที่ ซื้อมาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ไป อีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะซื้อโปรแกรม ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ และมีประสิทธิภาพ ในการ กำจัดไวรัสนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ข้อที่สามครับ พิจารณาให้รอบคอบนะครับ ก่อนคลิกนะครับ ไปที่ลิงก์น่าสงสัยนะครับ เช่นเว็บไซต์ที่บอกว่าจะแจกรางวัลนี่แหละครับสำคัญเลยนะครับ เอารางวัลมาล่อนะครับแบนเนอร์โฆษณานะครับ บนเว็บไซต์นะครับต่างๆ ที่เป็นลิงก์ไปยังเว็บอื่นนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไวรัสลงเครื่องโดยไม่รู้ตัวนะครับ ตัวนี้ อาทิเช่นพวกงานต่างๆ หรือว่า พวกภาพยนตร์พวกวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เราสนใจ พวกนี้แฮกเกอร์อาจจะไปฝังพวกไวรัสนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อเครื่องลงไว้แล้วนะครับ รวมไปถึงเว็บไซต์ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับฟรีนะครับ ที่มีปุ่มดาวน์โหลด หลายอันนะครับ จนไม่รู้ว่าควรกดปุ่มไหนกันดี ควรกดปุ่มไหนแน่นะครับ ก็ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ในการดาวน์โหลด เว็บไซต์ คือการดาวน์โหลดเว็บไซต์ Official นะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแหละครับ ในการดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆนะครับ ข้อที่สี่ครับ ก็ใช้ รหัสผ่านที่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ใช้การยืนยันตัวตนแบบ สองขั้นตอนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน บนโลกออนไลน์นะครับ บนโซเชียลนะครับ บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ครับ การป้องกันระดับองค์กรนะครับ นอกเหนือจากตัวเรานะครับ ควรระมัดระวังการใช้งานบนอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ องค์กรหรือบริษัทที่เราทำงานด้วยก็ ควรให้ความสำคัญนะครับ เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลบริษัท และก็ข้อมูลส่วนตัวของพนักงานเช่นกันนะครับ โดย ทางบริษัทต่างๆอาจใช้วิธีเหล่านี้นะครับ ในการเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานเช่นนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอครับ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของ ทุกคนแหละครับของพนักงานและก็ของเราด้วยนะครับ ข้อที่สองครับเลือกใช้โปรแกรม แอนตี้ไวรัสที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับน่าเชื่อถือแล้วก็หมั่นอัปเดตโปรแกรม และก็สแกนไวรัสภายในเครื่องเป็นประจำครับ ข้อที่สามครับ อัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการโจมตีเจาะข้อมูลทางไซเบอร์อยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะ ในประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องกับองค์กรของเรา แล้วก็กำชับพนักงานให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับในการ รายงานสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะเป็นไวรัสหรือว่า มัลแวร์แฝงนะครับ เช่นอีเมลแปลกๆนะครับ จากองค์กรอื่นหรือว่าประเทศอื่นที่ไม่เคยได้รับการติดต่อเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับกำชับพนักงานว่า ไม่ควรเข้าไปใช้เว็บไซต์แปลกๆที่น่าสงสัยหรือ อาจบล็อกการใช้งาน บางเว็บไซต์นะครับที่ อาจลิงก์ไปถึงเว็บไซต์อื่นนะครับที่เราไม่เคยเข้าไปเลยนะครับ การป้องกันนะครับระดับรัฐบาลนะครับไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปแล้วครับ และองค์กรบริษัทต่างๆเท่านั้นนะครับที่สามารถป้องกัน นะครับการเกิดอาชญากรรมไซเบอร์ได้นะครับแต่ทางภาครัฐและก็หน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเองยังสามารถให้ความ ช่วยเหลือในการป้องกันการเกิดภัยคุกคามทางออนไลน์ที่อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อประชาชนและประเทศชาติได้นะครับก็คือหนึ่งเลยครับสร้างความตระหนักรู้นะครับให้กับบุคคลภายในประเทศเกี่ยวกับความสำคัญของความปลอดภัย ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ จากการก่ออาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะครับคอยติดตามและก็แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆให้กับประชาชนได้รู้นะครับ ข้อที่สองครับไม่เพิกเฉยกับการแจ้งความเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมทางออนไลน์นะครับและมีขั้นตอนการดำเนินคดีที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับ ร่วมมือกับ รัฐบาลของประเทศอื่นนะครับในการสร้างเครือข่ายที่ปลอดภัยนะครับ ต่อการใช้งานของประชาชนในประเทศต่างๆร่วมมือกับ ร่วมมือกันร่างกลยุทธ์นะครับในการสร้างความปลอดภัยนะครับการใช้เครือข่ายไซเบอร์นานาชาตินะครับขึ้นมาด้วยนะครับ เรื่องความแตกต่างครับของสื่อออนไลน์ ที่จริงและก็ปลอมนะครับปัจจุบันนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับ โลกโซเชียลนะครับมีทั้งข่าวจริง แล้วก็ข่าวปลอมที่มากมาย เหลือเกินนะครับก็ทุกท่านนะครับก็ ต้อง ตั้งคำถามเสมอครับว่าที่แชร์ไปนะ คือข่าวจริง หรือข่าวปลอมนะครับก็หนึ่งเลยครับอย่าหลงเชื่อหัวข้อข่าวนะครับข้อสองพิจารณาลิงก์อย่างถี่ถ้วนนะครับข้อสามก็ตรวจสอบแหล่งข่าวแหล่งข้อมูลแหล่งที่มานะครับแล้วก็ข้อสี่นะครับสังเกตสิ่งที่ผิดปกตินะครับ เว็บไซต์ข่าวปลอมหลายแห่งมักจะสะกดคำผิดหรือมีการวางรูปแบบที่ดูแล้วไม่เป็นมืออาชีพนะครับ ข้อที่ห้าครับพิจารณารูปภาพนะครับข่าวปลอมนะครับมักมีรูปภาพหรือวิดีโอที่ถูกบิดเบือนจากความจริงนะครับ ครับข้อที่หกครับตรวจสอบวันที่นะครับ ข่าวปลอมอาจมีการลำดับเหตุการณ์ ไม่สมเหตุสมผลนะครับข้อที่เจ็ดครับตรวจสอบหลักฐานนะครับตรวจสอบแหล่งข้อมูลนะครับของผู้เขียนนะครับเพื่อยืนยันแหล่งข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ ข้อที่แปดนะครับ เปรียบเทียบข่าวจากแหล่งอื่นๆนะครับหากไม่มีแหล่งข่าวหรือรายงานเรื่องเดียวกันนะครับก็อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าข่าวนั้นอาจจะเป็นข่าวปลอมนะครับข้อที่เก้านะครับข่าวนั้นเป็นมุกตลกหรือไม่นะครับบางครั้งเราก็แยกข่าวปลอมออกจากมุกตลกหรือว่า ข่าวเสียดสีได้ยากนะครับต้องตรวจสอบให้ดูครับเออต้องตรวจสอบดูให้ดีครับว่าเรื่องนั้นเป็นข่าวอะไรนะครับข้อที่สิบครับ บางเรื่องก็จงใจสร้างขึ้นให้เป็นข่าวปลอมนะครับใช้ทุกท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการอ่านแล้วก็แชร์นะครับเฉพาะ ข่าวที่คุณแน่ใจและก็เชื่อถือได้จากแหล่งข้อมูลเท่านั้นนะครับว่าเป็นข่าวจริงๆนะครับ ครับต่อมาครับมาดูวิธีการป้องกันการถูกหลอกทางช่องทางต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับทุกวันนี้ก็ เราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในชีวิตประจำวันมากขึ้นทุกวันนะครับ ก็ตื่นนอนก็ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตชีวิตผ่าน สื่อโซเชียลนะครับ นะครับการซื้อสินค้านะครับการ บริการผ่านเว็บไซต์การจองตั๋วเครื่องบินการ จองโรงแรมผ่านแอปพลิเคชันการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับซึ่ง ก็ในยุคปัจจุบันก็ต้องใช้ โลกออนไลน์นะครับเป็น ถือว่าเป็น อีกปัจจัยสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตแล้วครับในปัจจุบันนี้ครับ เว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราใช้ครับก็ล้วนเก็บข้อมูลที่เราให้ไปนอกจากเพื่อเป็นฐานข้อมูลผู้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เพื่อการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับยังเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ครับก็ ดังนั้นนะครับการ ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับมีด้วยกันหกวิธีครับข้อข้อหนึ่งครับไม่โพสต์ข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับที่สำคัญบนอินเทอร์เน็ตครับรวมถึงรูปภาพหรือคลิปวิดีโอส่วนตัวนะครับข้อที่สองครับส่วน การตั้งค่านะครับความเป็นส่วนตัวในบัญชีออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อ จำกัดวงผู้อ่านหรือนำข้อมูลไปใช้นะครับข้อที่สามตั้งค่าและก็ดูแล password หรือว่ารหัสผ่านนะครับให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ มาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ระมัดระวังนะครับอีเมลหรือว่าลิงก์หลอกลวงให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับ ข้อที่ห้าไม่ทำธุรกรรมกับเว็บไซต์หรือบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ข้อที่หก ไม่ผูกบัตรเครดิตหรือว่าบัญชีออนไลน์เป็นการถาวรนะครับ ควรให้กรอกข้อมูลใหม่หรือยืนยันตัวตนทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือหกวิธีครับในการ ปกป้องข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์นะครับ ต่อมาครับวิธีการ ใช้อีเมลอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ มี สิบข้อนะครับ ก็คือตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากนะครับ ดูแลช่องทาง ที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ หรือว่ารีเซ็ตรหัสผ่านให้มีความมั่นคงอยู่เสมอนะครับ หมั่นตรวจสอบประวัติการใช้งาน ที่น่าสงสัยนะครับ ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ อัปเดตระบบปฏิบัติการอยู่เสมอนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้เว็บเมลผ่าน ทางเครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะหรือว่าขององค์กรนะครับ ระวังในการ เปิดไฟล์แนบหรือว่าคลิกลิงก์ที่พาเว็บไซต์อื่นมานะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ แม้อีเมลจากคนรู้จักนะก็อาจเป็นคนร้าย แฮ็กข้อมูลเข้ามานะครับ ปลอมตัวเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจควรยืนยัน ช่องทางอื่นที่ไม่ใช่อีเมลนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ควรเปิดใช้งานใช้การยืนยันตัวตนแบบ สองขั้นตอนนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ตรวจสอบรายชื่อนะครับ ผู้รับอีเมลก่อนกดปุ่ม Reply นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Reply all ทุกครั้งนะครับ ก็ต้องตรวจรายชื่อก่อนนะครับ ข้อที่สิบนะครับ อย่าหลงเชื่ออีเมลที่ หลอกให้เปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าอัปเดตข้อมูล ส่วนตัวนะครับ หากไม่แน่ใจควรสอบถามผู้ที่ส่งข้อมูลมาทางอีเมลอื่นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมก็ สำหรับการติดต่อของครูนะครับ ก็สามช่องทางนะครับ ไลน์ Official Account นะครับ ไลน์ โอ เอ นะครับ YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ก็ช่องทางติดต่อครูสลาตันแสนดีครับ วันนี้ก็ ก่อนจบ การเรียนการสอนนะครับ ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ ก็ถ้าแบบทำแบบทดสอบผ่านก็จะมีเกียรติบัตรนะครับ ได้เกียรติบัตรในครั้งนี้ไปด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ครับสำหรับเรื่องนี้ อี พี นี้ อี พี ที่สองนะครับ อาชญากรรมบนโลกออนไลน์ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน อี พี ที่สามครับ อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ